ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โลกออนไลน์ยังคงร้อนแรง แจ้งเกิดดาวดังหลายราย เริ่มกันที่แม่ค้าออนไลน์ พิมรี่พายขายกล่องสุ่มหลักแสน ในขณะเดียวกันรับบทบาทนักร้องพร้อมเปิดค่ายเพลง เอแคลร์ยูทูบเบอร์ดัง ก็พลิกชีวิตซื้อบ้านใหม่ราคากว่า สามสิบ ล้านบาท เพราะคอนเทนต์ออนไลน์ที่ตอบโจทย์ คนบันเทิงจับงานออนไลน์แล้วปังคงต้องยกให้นิกกี้ ณฉัตรที่ผันตัวทำ YouTube จนยอดผู้ติดตามเกือบ สาม ล้านเช่นเดียวกับพลอยชิดจันทร์ผุดคอนเทนต์ดีๆ จนแฮชแท็กฉันเป็นประธานบริษัทดังภายในข้ามคืน ด้านวงการนางงามก็คึกคักเพราะ True ไอ ดี จัดเต็ม เอ็ม ยู ที Reality Live เอาใจเต็มอิ่ม แปด episode สร้างปรากฏการณ์ใหม่ในการรับชมการประกวด ส่วน Squid Game จากเกาหลีใต้ก็ไม่เบาทำยอดวิว หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้าน ในเวลาไม่ถึงเดือน ถือเป็นซีรีส์ในแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ดังไปทั่วโลก แฟนมิทติ้งออนไลน์ต้องยกให้คู่หนุ่มสุดฮอต เอิร์ธพิรพัฒน์และมิกสาภาพ ขายบัตรหมดภายใน สามสิบ นาที พร้อมขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่ง Twitter ประเทศไทย งานประกาศรางวัลทั้งรางวัลนาฏราชครั้งที่ สิบสอง และโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ สามสิบห้า ก็จัดรูปแบบออนไลน์ มอบรางวัลให้คนดังในวงการบันเทิงไทย แต่ฝั่งต่างประเทศงานลูกโลกทองคำ แกรมมี่อวอร์ดหรือแม้แต่โชว์พระเครื่องซูเปอร์โบว์ก็เรตติ้งร่วงเพราะรูปแบบออนไลน์ไม่ตอบโจทย์ทำให้งานประกาศรางวัลออสการ์และเทศกาลหนังหลังจากนั้น อนุญาตให้มีผู้เข้าร่วมงานแต่ต้องจำกัดจำนวนตามมาตรการ ด้านแอปพลิเคชันยอดฮิตคงต้องยกให้กับ TikTok ที่คนดังขยันโพสต์โชว์หมัดเด็ด สร้างฐานแฟนคลับเพิ่ม ไม่ว่าจะหน้าเก่าอย่างแต้ว นุ้ย หรือหน้าใหม่อย่างน้องเรซซิ่ง คำว่า Metaverse หรือชุมชนโลกเสมือนจริง เข้ามาพัวพันกับยุคดิจิทัลออนไลน์อย่างมาก ขนาด Facebook ที่ทุกคนคุ้นเคย ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น Meta ไปเป็นที่เรียบร้อย ปิดท้ายที่ แฮชแท็ก ฮิตใน Twitter TrueInsideHDX ขึ้นเทรนด์เพียบไม่ว่าจะเป็นยินวอบอนวิน มาร์คซุง ด้าน บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท จัดเต็มต่อทั้งเชอปรางมิวสิก เนยน้ำหนึ่ง แก้วโมบาย และปูเป้ไข่มุก